Google เนี่ยถือว่าเป็นบริษัท Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับและได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก เป็นหนึ่งในบริษัทที่หลายๆ คนอยากเข้าไปทำงานมากที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะครับทั้งเรื่องของค่าตอบแทนเอง สวัสดิการที่น่าดึงดูดใจสำหรับพนักงาน Google นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับใบสมัครงานหลายล้านครั้งเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งแน่นอนว่าบริษัทอื่นๆเนี่ยต้องอิจฉา Google เองนะครับที่สามารถดึงดูดและรับเอาบุคลากรที่มีความสามารถ แล้วก็มีทักษะที่สูงมากๆจากทั่วทุกมุมโลกไปได้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเมื่อมีผู้สมัครจำนวนมาก ใบสมัครที่เข้ามาล้นหลามจากหลายหมื่นคนทั่วทุกมุมโลกเนี่ยบริษัทต้องการที่จะจ้างพนักงานที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับวัฒนธรรมองค์กรและมาตรฐานของ Google บริษัทจึงเริ่มคิดวิธีการปรับปรุงกระบวนการสรรหา และก็คัดเลือกผู้ที่จะมาเป็นพนักงานให้ดียิ่งขึ้น โดยใช้คอมพิวเตอร์อัลกอริทึมนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับ ผมดนทลาดนจากดน Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับวันนี้จะมาพูดถึงเทคโนโลยีในการคัดสรรคนของ Google นะครับยักษ์ใหญ่ทางด้าน Search Engine อันดับหนึ่งของโลกนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ บริษัทที่มีผู้คนเนี่ยอยากทำงานมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พวกเขามีกระบวนการต่างๆ ในการคัดเลือกพนักงานให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมองค์กรของพวกเขาอย่างไรนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ย Google อาจจะไม่ได้มีพนักงานมากนักนะครับ อาจจะใช้รูปแบบการสัมภาษณ์งาน แล้วก็อาจจะใช้เหล่าพนักงานด้านเทคนิคต่างๆนะครับ เพราะว่า Google Core หลักคือ Engineer เองนะครับ เพราะฉะนั้นเหล่าพนักงานที่มีทักษะทางด้านเทคนิคสูง พวกเขาก็สนใจเป็นอันดับแรกนะครับ แต่ว่าเมื่อบริษัทขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ มีพนักงานหลายหมื่นคน แล้วก็มีสำนักงานอยู่ทั่วทุกมุมโลก คนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีลักษณะพฤติกรรมและบุคลิกภาพที่มีความแตกต่างกันนะครับ Google เนี่ยต้องการแยกพนักงานของ Google ออกจากพนักงานบริษัทอื่น ๆ ที่มีชื่อเสียงทั้งหมดนะครับ ซึ่งพวกเขาก็เริ่มมุ่งเน้นไปที่วุฒิการศึกษาประสบการณ์ทางด้านเทคนิคนะครับ รวมถึงความคิดสร้างสรรค์ การเป็นผู้นำและวิธีการคิดในเรื่องของนวัตกรรม ที่มีความคิดที่อาจจะแหวกแนวไปนะครับ Google เนี่ยถ้าอ่านประวัติมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยลงทุนในทรัพยากรมนุษย์เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเครื่องจักรทำเงินหลักของ Google นะครับในการสร้างอัลกอริทึมคอมพิวเตอร์อัลกอริทึม เทคนิคต่างๆ ที่ทำให้เว็บไซต์ของพวกเขาเนี่ยมีผู้คนเข้ามาใช้งานจากทั่วทุกมุมโลก แล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะครับ Google คิดทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งส่วนเล็กๆน้อยๆเช่นพิกเซลของตัวฟอนต์ตัวรูปต่างๆเนี่ยถูกทดสอบแทบจะทั้งหมดนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงในแต่ละอย่างเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อประสบการณ์ของผู้ใช้งานอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็น DNA หลักของ Google เลยนะครับที่ใช้เรื่องของ Engineer วิทยาศาสตร์ เป็นหลักในการวิเคราะห์ประเมินสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแพลตฟอร์มของพวกเขา และพวกเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ Google เองเนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่ให้ผลตอบแทนแทบจะสูงที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็มอบทุกอย่างที่พนักงานต้องการนะครับ ตั้งแต่ค่าตอบแทนที่สูงจนสูงเกินจริงด้วยซ้ำนะครับ ในบางครั้งสวัสดิการต่างๆ ที่ดูฟุ่มเฟือยหรูหรา เช่น อาหารระดับภัตตาคารนะครับ การล้างรถ ยิมของว่าง คลาสออกกำลังกาย บริการซักแห้ง บริการตัดผม นวด ตรวจสุขภาพ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยพนักงานได้รับไปแบบฟรีๆ แต่แน่นอนนะครับว่าพวกเขาก็มีกระบวนการสรรหาพนักงานที่เข้มข้นมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ เราได้อ่านหลายๆคนที่มีประสบการณ์นะครับที่มาเปิดเผยประสบการณ์ในการสัมภาษณ์งานกับ Google เองเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามีการสัมภาษณ์ 5-7 ครั้งใน 1 วัน เป็นเวลา 2-3 วันติดกันนะครับ ซึ่งพวกเขาต้องการพนักงานที่อัจฉริยะและฉลาดมากๆ ให้เข้ามาร่วมงานนะครับการสัมภาษณ์เนี่ยเต็มไปด้วยคำถามที่ท้าทายในเรื่องของความคิดนะครับ ปัญหาเรื่องอัลกอริทึม การทดสอบ IQ ต่างๆนะครับ ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่า Google เนี่ยเป็นผู้นำในด้านการสรรหาบุคลากรที่ดีที่สุดในโลกนะครับ Google เนี่ยมีชื่อเสียงในด้านวิธีการต่างๆ ที่จะสามารถดึงดูดกลุ่มคนกลุ่มผู้คนที่อัจฉริยะและก็ฉลาดที่สุดนะครับมีกระบวนการทางด้านเทคนิคมากมายนะครับที่ Google เลือกใช้นะครับ แล้วก็ค้นหาเหล่าพนักงานที่ตรงเป้าหมายของพวกเขาได้มากที่สุดนะครับ การคัดเลือกเหล่านักเรียนที่ดีที่สุดในมหาวิทยาลัยชื่อดังมาทำงานให้กับพวกเขาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาก็ต้องเข้าถึงกลุ่มคนเหล่านี้ก่อนนะครับ Google เองเนี่ยก็มีการอนุญาตให้ผู้คนจากมหาลัยชื่อดังเหล่านี้เนี่ยสามารถเข้าถึงพอร์ทัลการค้นหาของ Google นะครับ โดยที่อยู่ IP ของนักศึกษาจะถูกระบุนะครับเพื่อดูว่าบุคคลนั้นอยู่ในองค์กรใดนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยดำเนินการได้สำเร็จนะครับ โดยใช้รูปแบบการสมัครที่เรียบง่ายนะครับ โดยใต้ช่องค้นหาเนี่ยระบบ Google จะรู้ว่านักเรียนเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยสำเร็จการศึกษาหรือไม่ และตั้งใจจะทำงานให้กับ Google หลังจากที่สำเร็จการศึกษาหรือไม่นะครับ มันเป็นการกำหนดเป้าหมายไปยังกลุ่มที่ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับในการดึงดูดกลุ่มคนอัจฉริยะจากมหาวิทยาลัยชื่อดังมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะถูกแย่งตัวจากบริษัทชั้นนำอื่นๆ Google เองเนี่ยได้พัฒนานวัตกรรมในการสรรหาบุคลากรอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปี 2007 เนี่ย Google ได้พัฒนาเครื่องมือประเมินที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เพื่อคัดกรองผู้สมัครหลายล้านคนทั่วโลกผ่านเครื่องมืออัลกอริทึมนะครับ เทคนิคดังกล่าวเนี่ยช่วยแยกเหล่าผู้สมัครที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีโปรไฟล์ที่ดีที่สุดออกจากผู้สมัครหลายหมื่นคนที่เข้ามาส่งรีซูเม่ได้อย่างแม่นยำนะครับ มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินว่า Google เองเนี่ยจะสามารถคาดการณ์ผู้สมัครที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ โดยคัดกรองจากจำนวนน้อยที่สุดโดยเฉลี่ย มันทำให้การสรรหาพนักงานของ Google เนี่ยแตกต่างจากบริษัทอื่นๆนะครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถระบุตัวไปที่ผู้สมัครที่ดีที่สุดสำหรับตำแหน่งงานต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนะครับ โดยใช้เรื่องคอมพิวเตอร์เข้ามานะครับ คอมพิวเตอร์อัลกอริทึมในกระบวนการสรรหาบุคลากร และสิ่งที่แตกต่างก็คือพวกเขาเริ่มให้น้ำหนักในการให้สัมภาษณ์เนี่ยน้อยลงไปนะครับ เพราะว่ามันถูกคัดกรองหัวกะทิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแตกต่างจากบริษัทใหญ่ๆอื่นๆนะครับที่การสัมภาษณ์งานเนี่ยถือว่าเป็น key สำคัญมากๆ ว่าพนักงานเนี่ยจะปฏิบัติงานได้ดีเพียงใดนะครับ โดยแนวทางในการใช้คอมพิวเตอร์อัลกอริทึมที่ Google ใช้เนี่ยมาประเมินว่าผู้สมัครเนี่ยมีศักยภาพที่สามารถที่จะทำงานได้จริงหรือไม่นะครับ ตามมาตรฐานที่สูงมากๆของ Google ซึ่งเคล็ดลับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการคัดเลือกพนักงานของ Google ก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยเหล่าพนักงานจะต้องคิดเหมือนวิศวกรนะครับ Google เองเนี่ยคาดหวังให้พนักงานของพวกเขาเนี่ยมีทักษะการคิดการวิเคราะห์ที่ดีมากเพียงพอนะครับ จะเห็นได้ว่าหลายๆตำแหน่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าผู้สมัครงานเนี่ยก็ต้องมีการแสดงความสามารถของตนเองนะครับ โดยการเขียนโค้ดหรือว่าวิเคราะห์ case study ต่างๆ การวิเคราะห์ความคิด การที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องอัลกอริทึมได้แบบทันทีทันใดนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากมีการกลั่นกรอง process ในการใช้คอมพิวเตอร์อัลกอริทึมในการคัดเลือกกลุ่มที่ดูเหมือนจะมีความสามารถที่สุดเนี่ย Google ก็เหนื่อยน้อยลงนะครับในการสัมภาษณ์จริงๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่ม ผู้สมัครเนี่ยก็จะถูกทดสอบอย่างหนัก เช่นให้เขียนโค้ด ให้แก้สมการทางคณิตศาสตร์นะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขามีทักษะและความสามารถสูงดีพอสำหรับการทำงานให้กับ Google บางครั้งเนี่ยผู้สมัครอาจจะถูกทดสอบในเรื่องทักษะทางด้านการตลาดด้วยซ้ำนะครับ แม้ว่าตำแหน่งที่ผู้สมัครเนี่ยจะสมัครงานเป็นตำแหน่งด้านเทคนิค หรือว่าวิศวกรโปรแกรมเมอร์ก็ตามนะครับ นอกจากนี้เนี่ยผู้สมัครรายอื่นๆเนี่ยสามารถให้คะแนนแล้วก็ แชร์ความคิดเกี่ยวกับผู้สมัครรายอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง Google เนี่ยสามารถที่จะติดตามแล้วก็ใช้เป็นพื้นฐานในการจ้างงาน หรือว่าการที่จะปฏิเสธผู้สมัครได้เช่นเดียวกัน ซึ่งโดยรวมทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่า Google เองเนี่ยคิดแบบ Engineer นะครับคิดแบบวิทยาศาสตร์ กระบวนการทั้งหมดเป็นประสบการณ์ที่ยาวนานและน่าเบื่อน่าปวดหัวนะครับสำหรับผู้สมัครงาน แต่ว่าใครก็ตามที่มีความฝันอยากทำงานให้กับหนึ่งในบริษัทที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกเนี่ยก็ต้องผ่านด่านทดสอบที่โหดมากๆของ Google ให้ได้นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะบอบช้ำทางจิตใจไปเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ มันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสิทธิประโยชน์และผลประโยชน์ต่างๆ ที่ Google ให้เนี่ยมันโหเหนือกว่าบริษัทอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็มากเกินพอที่จะชดเชยประสบการณ์ที่ต้องมาสัมภาษณ์งานที่ยากลำบากอย่างที่ Google ทำได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวการคัดเลือกผู้สมัครของ Google ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @THARADHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ